อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ
นั่งพับเพียบไม่ได้
ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ดุติยังปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ
นี่มันเจ็บอยู่ที่สะโพก
ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
เวลานวดมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้
ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ
หาคนนวดเก่งๆไม่เป็นไงมันลูกศิษย์มันก็เหยียบ เนนวัดกุศล
ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
ตัวไม่เล็ก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สังฆทารานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทารานิ สัปปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ วาริวหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ ตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ ตุสังกปา จันมณิโชติ ระโสยะถา จันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัต โยสุขีติกายุโกภวัต ตราย ติกายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัต โยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโน วัฏันติอายุวันโนสุขัง โสจยันโตโพธิยา สัพพทุกข์สัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัชเยสัพพทนังสัพพลาภังสัพพโสถี พระวันตุเต โยมเข้ามาโยม ไปนั่งที่เลย มาใกล้ๆมาใกล้ๆ มาใกล้ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวัชเยสัพพทนัง
อ๋อทำบุญโลงครับใช่ครับ
สัพพ สีพระวันตุเตอ้าวรวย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 เงินไหลนองทองไหลมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดรวยไม่เลิก สาธุสาธุ กามังบเนเตเตปตากินาปตากินานิกตวาน ปตากิเน